คนมีลูกฟังชัดๆ เฮกันทั่วบ้านทั่วเมือง แจกเงินให้ 800 บาท ให้ทุกเดือน
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
คนมีลูกฟังชัดๆ เฮกันทั่วบ้านทั่วเมือง แจกเงินให้ 800 บาท ให้ทุกเดือน เงินสงเคราะห์บุตรนะครับ เริ่มมกราคมนี้ ส่วนเงินอุดหนุนบุตรนั้น รอดูต่อไปนะครับผม ข่าว 3 ทีวีขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังข่าว 3 ทีวีนะครับผม ใครที่เข้ามาฟังข่าว 3 ทีวีแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามข่าว 3 ทีวีไว้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้าใครกดกระดิ่งแล้วปุ๊บนะครับข่าว 3 ทีวีจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูฟรีทุกวันเลยนะครับ เข้าถึงหน้าเว็บของคุณเลยนะครับ ที่คุณกดกระดิ่งไว้นะครับผมที่สำคัญนะครับข่าว 3 ทีวีก็มีข่าวดีข่าวแจกเงินนะครับ ถ้าหากคุณเป็นคนไทยนะครับ สักวันหนึ่งคุณต้องได้โครงการจากรัฐสักโครงการหนึ่งแน่นอนครับ เพราะว่ามีทั้งบัตรคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดชาวนาการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าข่าวไหนก็ตามครับ ที่เป็นข่าวแจกเงินเราจะเอามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอเข้าเนื้อหาเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีข่าวดีอีกแล้วนะครับ คน มีลูกนะเฮได้เลยนะครับผมแจกเงินให้เดือนละ800 บาทนะครับ ให้ทุกเดือนเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทางทีมงานนายกหรือว่าอะไรต่างๆก็ดีเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้าเนื้อหาขอถามคำถามสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ อะไรมากที่สุดนะครับ ตอนเนี้ย คนที่เข้ามาดูคลิปข่าว 3 ทีวีเนี่ยอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือในด้านใดมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนคนแก่ผู้พิการ เงินสดเงินรูดซื้อสินค้า หรือว่าเงินเลี้ยงบุตรนะครับ ก็ช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ อยากให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไรมากที่สุดนะครับ ช่วยกันเม้นนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ ให้มันถึงหูถึงตารัฐบาลนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยต้องมีลูกหลานของเราเน่ะเป็นทีมงานรัฐบาลเผื่อเขาได้หยิบยกตรงนี้ไปเป็นที่ประชุมครม.นะครับเผื่อเขาจะมีการ คิดเห็นนะครับว่าอย่างน้อยคนที่มาเม้นตรงนี้ก็เป็นเสียง จริง ความต้องการจริงจากประชาชนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าคิดเอาเองนะครับ อยากจะให้เงิน อยากจะแจกเงิน บางทีแจกเงินมาเนี่ยรูดซื้อสินค้าเนี่ยถามคนจนหรือยังว่าเขาอยากได้รูดซื้อสินค้าไหมบางคนเขาก็อยากได้เงินสดเอาไปซื้ออย่างอื่นนะครับผมแต่ก็ยังดีกว่าที่เขาไม่ให้อะไรเลยนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณเขาตรงนี้นะครับ อยากให้ช่วยเหลืออะไรช่วยเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม อ่ะนะครับ ก่อนอื่นผมต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ตอนนี้มีพ่อแม่พี่น้องสับสนนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรกับเงินอุดหนุนบุตร มันคนละส่วนกันนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับผม เงินสงเคราะห์บุตรนะครับ จากเดิมได้600 บาทนะครับ จะเริ่ม ต้นเดือน มกราคมนะครับ เป็น 800 บาทนะครับ เป็นต้นไปนะครับ 64 นะ มกราคม 64 นะครับ ส่วนเงินอุดหนุนบุตรนั้นยังได้ 600 บาทเท่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนครับ รอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คนไหนเป็นเงินสงเคราะห์บุตรก็ช่วยเม้นนะครับ จะได้รู้นะครับ คนไหนเป็นเงินอุดหนุนบุตร ก็เม้นใต้คลิปจะได้รู้เหมือนกันนะครับ ก็แยกแยะให้ออกนะ ปกติเขาจะจ่ายเท่ากัน 600 600 เหมือนกันนะครับ สงเคราะห์บุตร อุดหนุนบุตรเนี่ย บางคนสับสนคิดว่าเป็นก้อนเดียวกันนะครับ เพิ่มเป็น 800 นะครับ ก็เดี๋ยวเงินเข้ามาแล้วนะครับ ข้างบ้านทำไมได้ 800ทำไมเราได้ 600 เหมือนเดิมนะครับ จะได้แยกออกนะครับ ว่าเงินแต่ละส่วนนั้นต่างกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข่าวกันหน่อยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่มากรุงเทพธุรกิจนะครับผมก็ได้พาดหัวข่าวไว้ว่าครม.เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ผู้ประกันตน 800 บาทต่อเดือนเริ่ม 1 มกราคม 64 นี้นะครับผม ก็ครม.เห็นชอบนะครับร่างขออภัยครับครม.อนุมัติร่างกฎหมายกระทรวงนะครับ เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตน 800 บาทนะครับ ต่อเดือนเริ่ม 1 มกราคมนี้เหตุโควิดนะครับระบาดส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับผมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เปิดเผยว่าหลังจากประชุมครม.นะครับ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 นะครับ ว่าสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับผมส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะครัวเรือนครอบครัวที่มีเด็กนะครับ ที่ทำให้ รายได้ลดลงหรือมีราย ได้ขออภัยครับ เนื่องจากต้องหยุดงานนะครับ ก็พูดง่ายๆ คือมีรายได้ลดลง บางคนก็ขาดรายได้นะครับ เนื่องจากต้องหยุดงาน บางคนต้องออกงานกลางทันนะครับ ในขณะที่ครอบครัวนั้นยังมีเด็กอยู่นะครับ ซึ่ง เด็กตรงนี้ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผมเกี่ยวกับเด็กแรกเกิดเป็นรายจ่ายที่จำเป็นนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทา ภาวะของผู้ประกันตนนะครับ ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับครม.จึงมีมติเห็นชอบร่างกฎหมายการจ่าย ประโยชน์ทดแทนนะครับ กรณีสงเคราะห์บุตรนะครับ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงการ จ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร พ.ศ. 2561 ครับ โดยมีสาระสำคัญดังนี้ 2 ข้อหลักๆนะครับผม 1. เพื่ออัตราการจ่าย ประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายจากเดิม 600 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คน เพิ่มเป็น 800 บาทต่อเดือนต่อบุตร 1 คน มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไปนะครับผม 2. ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรตามกฎ กระทรวงฉบับ พ.ศ. 2561 จะยังคงได้รับสิทธิ์ตามอัตราที่กำหนดใหม่ ของกระทรวงฉบับนี้นับตั้งแต่ ที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้นะครับ ก็คือได้รับเหมือนกันนะครับในวันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับผม แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ เม้นคำถามของท่านนะครับ 1คำถามมีประโยชน์มากมายนะครับผมอย่าลืมเม้นนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีเลยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้ข่าว 3 ทีวีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ข่าวจริงเช็คแล้วมั่นใจได้จากปากคุณอนุวัฒน์ชัวร์นักข่าวมาเองเลยนะ กดเงินสดได้เพิ่มจากเดือนละ600เป็น800 บาท เริ่มมีผลตั้งแต่ 1 มกราคม 64 นี้เป็นต้นไปนะครับผม ข่าว 3 ทีวีขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับผมวันนี้ก็มาพร้อมกับข่าวดีอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมก็ข่าว 3 ทีวีมาทีไรนี่รับรองมีข่าวแจกเงินแจกทองมาแน่นอนนะครับสำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าเป็นคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดหรือว่าชาวนาหรือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้โครงการคนละครึ่งเราไม่ทิ้งกันนะครับก็ช่วงนี้มีคนขอข่าวนะครับว่าขอข่าวเราไม่ทิ้งกันนะครับเพราะว่าโควิดมารอบ2แล้วจะได้ไหมแล้วก็มีคนขอมาของขวัญปีใหม่ปีนี้จะได้เป็นอะไรบ้างจะได้เป็นเงินสดไหมได้เงินสดจริงหรือเปล่านะครับที่แน่ๆผมกระซิบบอกให้นะว่าออมสินจะแจกเงินให้กับ คนนะครับคนละ500บาทนะครับแต่เป็นคนกลุ่มนี้เท่านั้นเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมก็ลงคลิปไปละก็ไปดูคลิปเต็มได้คลิปกันหน้านี้นะครับแต่คลิปนี้ผมจะพูดในส่วนหัวข้อเรื่องกดเงินสดได้นะครับเพิ่มเป็น600บาทนะครับขออภัยครับจาก600เป็น800บาทนะครับต่อเดือนนะครับมีผล1 มกราคม 64 นี้เป็นต้นไปนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหาผมขอถามพ่อแม่พี่น้องสักนิดนึงนะครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องคิดยังไงกับโครงการที่รัฐบาลมีการแจกเงินต่างๆนานาไม่ว่าจะโครงการไหนก็ดีโครงการบัตรคนจนคนแก่กระตุ้นชิมช็อปใช้หรือว่าคนละครึ่งหรือว่าเกษตรกรหรือว่า กระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ย คิดเห็นนะครับช่วยกันเม้นนะครับว่าโครงการที่รัฐบาลทำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วอยากให้มันมีต่อไปไหมถ้ามันดีก็เม้นว่าดีแล้วอยากให้มีต่อไปและอยากให้มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ1คอมเมนต์ของท่านจะเป็นประโยชน์มากมายต่ออนาคตอย่างแน่นอนนะครับเพราะทุกคอมเมนต์ทุกคำถามถ้าเจ้าหน้าที่รัฐบาลเขามาเห็นนะครับเขาจะหยิบยกตรงนี้ไปเข้าที่ประชุมครม.เข้าให้ถึงนายกนะครับให้พิจารณาว่าอันนี้เป็นเสียงจากประชาชนจริงๆนะครับว่ามันเป็น สมควรให้แบบไหนพิจารณานะครับว่าประชาชนต้องการอะไรไม่ใช่ว่าอยากแจกรูดซื้อสินค้าถามใจประชาชนก่อนไหมว่าประชาชนอยากได้เงินสดหรือว่าอยากรูดซื้อสินค้านะครับ ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับเกินยาวไปนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะครับผม ก็ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ลองฟังคลิปจากปากคุณอนุวัฒน์ชัดๆอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับสั้นๆลองฟังดูครับผม
เปลี่ยนบรรยากาศจากโควิดกันบ้างมาที่ข่าวดีนะครับของคนที่ทำประกันสังคมนะครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบเรื่องของการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ให้กับผู้ที่ทำประกันสังคมจากเดิมท่านได้เดือนละ600 บาทเพิ่มเป็นเดือนละ800 บาทนะครับดีใจด้วยนะครับมีผลตั้งแต่1 มกราคมปี 2564 เป็นต้นไปครับ
โอเคครับผม จบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณแม่คุณพ่อนะครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ